สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างคม พาวเวอร์ซิ่ง นะครับ วันนี้ก็ช่างคมจะพามาดูเจ้าตู้บลูทูธขนาด สิบ นิ้วนะครับ ดอกหน้าเปิดนะ สิบ นิ้ว คูณสองนะครับ กลาง หกจุดห้า นิ้ว สี่ ดอก แหลม สี่ นิ้ว สี่ ดอกนะครับ ก็ตู้หุ้มหนังขาวแดงแบบนี้นะครับผม ตู้ทำจากร้านช่างก๊อตนะครับ ก็ดอกที่ใช้ก็คือตัวนี้นะครับ แม่เหล็ก สองศูนย์นะครับ สองร้อยเนาะ สองก้อน โครงปั๊มนะครับ ดอกบึ้มๆแบบนี้เลยของมาทาดอนะครับ มาทาดอ ด้านหลังตู้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทำหั่น ห้องกั้นอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย ครับ แล้วก็มีฝาหลังติดพัดลมระบายความร้อนสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะประกอบกันเนาะ แล้วก็ไป test ฟังเสียงกัน ตู้ตัวนี้จะใช้ไฟบ้านอย่างเดียวนะครับ switching สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ โดย power amp ที่ใช้เนี่ยจะใช้ตัวของ แซด เค เอ เอส สองหนึ่ง พี หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ งานโมปลด limit เพิ่ม gain การขยายนะครับ แล้วก็พ่วงไปด้วย mix หนึ่งตัวนะครับ เพิ่มแรงในการขับขยายนะครับ ก็ถือว่า กำลังขับเพียงพอนะครับสำหรับดอกตัวนี้นะครับ ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ max แต่ว่าวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส จะอยู่ที่ดอกประมาณ สามร้อย วัตต์ max นะครับ สามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ซึ่ง power amp เราก็จะอยู่ที่ ข้างละ เออไม่ใช่ กำลังขับรวมไปที่ หกร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งเรามาเฉลี่ยกันแล้วก็ ไปกันได้นะครับ พอดีเป๊ะๆ ไม่ขาดไม่เกินมากนะครับผมก็ เดี๋ยวช่างคมจะไปประกอบให้เสร็จแล้วก็มา test เสียงกันอีกทีเนาะก็ตอนประกอบก็ประกอบทั่วไปเลยนะครับ เดินสายลำโพง ซ้ายขวา ดอกเบส ดอกกลางแหลมนะเข้าที่ power amp นะครับผม แล้วก็ติดตั้ง switching ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เดี๋ยวตอนติดตั้งเดี๋ยวอาจจะถ่ายให้ดูแล้วก็อธิบายเบื้องต้นไปนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับผม ก็สำหรับ เสียงนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จเราก็จะมาดูกันนะครับ